ครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเด้อ มื้อนี้พาพี่น้องมากราบมาไหว้มาขอพรนะครับ ศาลเจ้าพ่อแสนคำครับพี่น้องนะครับ ศาลเจ้าพ่อแสนคำนะครับ เป็นศาลเก่าแก่ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอำเภอภูเขียวนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ เคารพนับถือมาช้านานครับพี่น้องนะครับ ศาลเจ้าพ่อแสนคำตั้งอยู่ในโรงเรียนภูเขียว อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องนะครับ สมัยก่อนศาลที่เป็นศาลไม้ครับพี่น้องนะครับ พาพี่น้องมาเยี่ยมมาชมนะครับ เป็นศาลไม้ครับพี่น้องนะครับ นะครับ อยู่โคนต้นไม้นะครับ เป็นศาลเก่าศาลแก่ครับพี่น้องนะครับ ตอนหลังนะครับ ได้มีการสร้างศาลหลังใหม่ขึ้นมา คือศาลหลังสีแดงนะครับพี่น้องนะครับ นะครับ ศาลเจ้าพ่อแสนคำครับพี่น้อง เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอำเภอภูเขียวนะครับ เคารพนับถือมาช้านานครับพี่น้องนะครับ ศาลเจ้าพ่อแสนคำมีความเกี่ยวข้องกับชุมชนนะครับ การตั้งเมืองภูเขียวในสมัยโบราณครับพี่น้อง อำเภอภูเขียวในสมัยโบราณเพิ่นก็ว่าเป็นชุมชนเก่าแก่ครับ ตั้งแต่สมัยทวารวดีนะพี่น้องเนาะนะครับ นะครับ ประมาณกันว่านะครับ ชุมชนโบราณนี่นะครับ สมัยทวารวดีก็คือช่วง พ.ศ. 1200 ถึง 1400 ครับพี่น้องนะครับ มีสิ่งก่อสร้างที่นะครับ ปลูกนะครับ อยู่ในอำเภอภูเขียวที่แสดงถึงความเก่าแก่ของการตั้งเมืองภูเขียวครับพี่น้องนะครับ บ่ว่าสิเป็นนะครับ เจดีย์ที่พระธาตุหนองสามหมื่นครับพี่น้องนะครับ เป็นพระธาตุเก่าแก่ครับพี่น้องนะครับ เป็นชุมชนโบราณนะครับ นะครับ ตำนานการสร้างเมืองภูเขียวนะครับพี่น้องนะครับ มีความเกี่ยวเนื่องกับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับพี่น้องนะครับ ช่วงแรกที่พระไกรสีหนาทนะครับ เพิ่นได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าเมืองเกษตรสมบูรณ์ครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็ได้ย้ายเมืองนะครับ มาที่บ้านโนนสะเหลาครับพี่น้องนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับ มีการย้ายเมืองอีกครั้งหนึ่งไปที่นะครับ บ้านลาดครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ค่อยย้ายกลับไปที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับพี่น้องนะครับ ในช่วงปี พ.ศ. 2440 ครับพี่น้องนะครับ มีการนะครับ แยกการปกครองครับพี่น้อง เปลี่ยนแปลงการปกครองเนาะ สมัยรัชกาลที่ 5 นะพี่น้องเนาะนะครับ จากการปกครองแบบจตุสดมภ์ครับพี่น้องนะครับ มาเป็นการปกครองระบบมณฑลครับพี่น้องนะครับ นะครับ อำเภอภูเขียวนะครับ ก็เปลี่ยนชื่อจากอำเภอภูเขียวไปเป็นอำเภอผักปังครับพี่น้องนะครับ นะครับ ต่อมานะครับ ก็มีการเปลี่ยนชื่ออีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง แต่เกิดนะครับ เกิดข้อผิดพลาดนะพี่น้องเนาะ เกิดความผิดพลาดในการนะครับ สื่อสารของหน่วยทางราชการพี่น้องนะครับ นะครับ จากที่นะครับ ที่ให้อำเภอภูเขียวนั่นไปตั้งอยู่ติดกับเทือกเขาเขียวครับพี่น้องนะครับ กับนะครับ เปลี่ยนเป็นอำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับพี่น้อง เป็นนะครับ เป็นความผิดพลาดของการสื่อสารของราชการนะพี่น้องเนาะ ส่วนอำเภอผักปังครับ ก็ได้เปลี่ยนกลับมาเป็นชื่ออำเภอภูเขียวดังเดิมครับพี่น้องนะครับ ดังเดิมครับ นะครับ นะครับ อำเภอภูเขียวมีพื้นที่กว้างใหญ่นะพี่น้องเนาะนะครับ มีพื้นที่กว้างใหญ่นะครับ มีการแยกอำเภอออกเป็นอีกหลายอำเภอ เช่น อำเภอคอนสาร อำเภอแก้งคร้อ อำเภอบ้านแท่นนะครับพี่น้องนะครับ นะครับพี่น้องนะครับ นี่คือศาลเจ้าพ่อแสนคำนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอำเภอภูเขียวเคารพนับถือนะครับพี่น้องนะครับ พี่น้องนะครับ ศาลเก่าเป็นศาลไม้ครับพี่น้อง อยู่ใต้ต้น นะครับ บักโกนะครับพี่น้อง แล้วก็ต้นไฮนะพี่น้องเนาะ นะครับ ต้นไฮ ต้นไฮเป็นศาลสมัยก่อนนี่เป็นศาลไม้ครับพี่น้อง เป็นศาลไม้ เป็นศาลไม้ขนาดเล็กครับพี่น้องนะครับ นะครับ นี่นะครับ เป็นศาลไม้ครับพี่น้องนะครับ ที่นี่มีการปรับปรุงและบูรณะนะครับ ศาลขึ้นมาใหม่ครับพี่น้องนะครับ เป็นศาลนะครับ ที่ก่อด้วยปูนนะพี่น้องเนาะนะครับ มีคำนะครับ กล่าวถึงความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพ่อแสนคำนะครับ อยู่หลายเรื่องครับพี่น้องนะครับ เรื่องหนึ่งนั่นก็คือนะครับ ที่เพิ่นมาขอกันก็คือนะครับ มาขอเรื่องการสอบนะพี่น้องเนาะ การเรียนการศึกษาครับพี่น้องนะครับ นะครับ มาสอบ ผู้ใดที่นะครับ ที่ไปสอบเรียนหนังสือเรียนต่อสอบเข้าทำงานนะครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็มาขอพรเจ้าพ่อแสนคำครับพี่น้องนะครับ มาขอพรเจ้าพ่อแสนคำ ปรากฏว่านะครับพี่น้องนะครับ หลายๆ คนนะครับ ที่ได้ไปสอบนะครับ เรียนหนังสือ สอบบรรจุเข้าข้าราชการ สอบหน้าที่การงานต่างๆ นะครับ พี่น้อง เพิ่นก็ประสบความสำเร็จนะครับ พี่น้องนะครับ ศาลเจ้าพ่อแสนคำพี่น้องนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องนะครับ นะครับ อยู่ภายในโรงเรียนภูเขียว อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องนะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ คนอำเภอภูเขียวมาช้านานครับพี่น้องนะครับ นะครับ มีการนำรูปปั้นนะครับ ช้าง ม้านะครับ ไก่ครับพี่น้อง แล้วก็มีพวงมาลัยครับพี่น้อง มาแก้บนกับเจ้าพ่อแสนคำครับพี่น้องนะครับ มีพี่น้องเพิ่นเอาชุดนะครับ เพิ่นเอาชุดมาถวายนะครับ นะครับ เป็นเสื้อขาวนะพี่น้องเนาะนะครับ เป็นเสื้อขาวครับพี่น้องนะครับ เป็นกางเกงครับพี่น้อง มาถวายเจ้าพ่อแสนคำครับพี่น้องนะครับ ถ้าพี่น้องนะครับ มีโอกาสได้ผ่านมาที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์นะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็ลองแวะมาขอพรจากเจ้าพ่อแสนคำนะครับ พี่น้องนะครับ นะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพ่อแสนคำนะครับพี่น้องนะครับ ผู้ใดมีโอกาสก็แวะมากราบเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ มาขอพรนะครับ นะครับ ที่เป็นที่เล่าขานกันมาช้านานก็คือเรื่องการเรียนเด้อพี่น้องเนาะนะครับ เจ้าพ่อแสนคำนะครับพี่น้อง ผู้ใดสิไปสอบนะครับ บรรจุข้าราชการนะครับ สอบเรียนต่อนะครับพี่น้อง ถ้ามีโอกาสก็นะครับ ขอแนะนำให้มากราบมาไหว้มาขอพรเจ้าพ่อแสนคำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านมีอีกมากมายเลยพี่น้องนะครับ นักเรียนที่ไปแข่งขันกีฬาต่างๆ ก็สิมากราบมาไหว้มาขอพรเจ้าพ่อแสนคำ ให้ประสบความสำเร็จในการแข่งขันครับพี่น้องนะครับ ผู้ใดที่เดินทางไกลนะครับพี่น้อง ก็มากราบมาไหว้เจ้าพ่อแสนคำพี่น้อง ให้เดินทางปลอดภัยนะครับ เรื่องทำมาค้าขายนะครับ ก็มาขอพรท่านนะครับ ให้ทำมาค้าขายนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่ติดตามด้วยพี่น้องเด้อ รบกวนพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ